วันนี้ก็มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีก็มีที่ท่องเที่ยวมากมายวันนี้
ก็ความสวยงามของวัดท่าซุงเนาะก็เป็นพระ
เราก็จะพามาท่องเที่ยวที่
อ่า
วัดท่าซุง
ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าแล้วก็กระจกสะท้อน
ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เหมือนเราอยู่ โดยมีพระพุทธรูปอยู่ล้อมรอบ
อ่าก็ตอนนี้ก็อยู่ที่วิหารแก้ว
ตัวเรา
อ่าของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่าก็เป็นวิหารที่มีความสวยงาม
มากมาย
อ่ามีเอกลักษณ์ที่สวยงามอ่าสะอาดหูสะอาดตาดูน่าท่องเที่ยวมากครับสำหรับการมาท่องเที่ยวครั้งนี้ วัดท่าซุงก็จัดว่าเป็นวัดที่มีการสร้างอาออกแบบได้สวยงามนะครับ ก็สำหรับนี่ก็คือบรรยากาศภายในของพระอุโบสถ อันนี้ก็จะเป็นภาพบริเวณทางเข้าของอ่าที่จะเข้าไปบริเวณวิหารแก้วนะครับอ่าก็จะดูอ่าอลังการมากครับสำหรับวัดท่าซุงนี้ สังเกตวิหารนะครับมีความสวยงามมาก การออกแบบที่ดูอ่าวิจิตรอลังการ